ขอบคุณทางด้านเนตรบารมีพลังเพื่อนก็ขอบคุณทางด้าน ที เอ็น เอ เอฟ ซี ด้วยนะครับ
สวยสวยสวยอะไร
ครับขอบคุณด้านอาจารย์ก๊อฟจอมสกิดครับ เจอแล้วลูกอ่านั่นแหละนะสวยงามนี่แหละ มีครูดีก็แบบนี้นะลูก
ไม่เป็นไรเยี่ยมเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
อ่ะโอเค นะคู่ต่อไป นะครับมาดามแอมน่าจะใกล้ป้ายสุดครับป้ายอยู่หน้าอาคารครับคุณครูครับ มาดามแอมครับยอดทีมแจกแสวงหา เจอยอดทีมจากป่าโมก จังหวัดอ่างทองด้วยกันแล้วครับเอาละครับมาแล้วครับนายกเดี่ยวครับ โอเคมาในเสื้อสีน้ำเงินครับ นำทีมโดยทางด้านรองปรีชาฟองเพชรครับสัปดาห์หน้าเจอกันที่สนาม บ่อทรายเฉลิมชัย
เยี่ยมเยี่ยมพี่เยี่ยม
สิบสองสิบสามและ
กินน้ำพี่กินน้ำพี่กินน้ำมา
สิบสี่ครับเอาโหเต็มเหยียดครับ เหรอโอเค เอฟ ซี